สวัสดีครับวันนี้มา แนะนำนี่นะครับเพื่อนๆมา จะเดินสายไฟเข้าปลั๊กของฮาโก้ปลั๊ก3ขานะครับผม ปลั๊ก3ขาฮาโก้เป็นแบบกล่องลอยนะครับผมตัวนี้ กล่องลอย ของฮาโก้ก็จะมีมาถามบ่อยว่าติดตั้งแบบไหนนะครับผมตัวนี้จะมีทั้งหมด3ช่อง3สล็อตนะครับผม แต่ตัวเนี้ยเวลาต่อเนี่ยเราจะต้องต่อจากตัวนี้เข้าหาตัวนี้หรือว่าตัวนี้เข้าตัวนี้ได้เหมือนกันครับมันเขาจะ ไม่ได้วายสายเข้าหากันนะครับ ต่อยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่แกะก็ใช้ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับผม ฮาโก้เนี่ยเวลาเราต่อสายไฟเนี่ยเราต้องแกะตัวนี้มานะ ดึงเครื่องออกมาเลยครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับฝั่งนี้จะเป็น N อันนี้จะเป็น L เหมือนกันนะครับตัวนี้ L ตัวนี้ N อันนี้เป็น หลักดินนะฮะสายดิน หลักดิน เดี๋ยวเราไป ดูกันว่าประกอบยังไงนะครับ สายไฟที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟ ตัวนี้เป็นสายลายสีน้ำตาลนะครับ สีฟ้าเป็นสายนิวตันไม่มีไฟนะครับ ส่วนสี เขียวตัวนี้เป็นสายดินนะฮะ เขียวหรือเหลืองก็ได้นะสายดิน ครับผมตัวนี้ผมถ้าเป็นปลั๊กแบบนี้แน่นอนขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำต้องใช้เป็นสาย 2.5 square มิลนะฮะตัวนี้ หรือว่าจะเป็นสาย1 คูณ 2.5 square มิลนะฮะ ก็มันจะทนไฟ ได้มากกว่าครับผมก็จะเป็นประมาณ14 แอมป์นะฮะต่อเส้นถ้าเป็น 2.1 คูณ 2.5 นะฮะเป็นสาย THW นะฮะที่ช่างเขาจะเรียกกันนะฮะสาย THW 1 คูณ 2.5 นะฮะหรือว่าถ้าเป็นสายแบบเนี้ย สายที่เป็นสีขาวเงี้ย ก็ดูด้านข้างนะครับจะบอกว่าสายคุณ 2 คูณ 2.5 นะฮะ ก็จะประมาณนั้นฮะจะมีบอกนี้บอกสายไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างสายไฟเขาก็จะมีบอกรายละเอียดเยอะครับว่าสายไฟตัวนี้ทนกระแสไฟได้กี่โวลต์นะฮะอย่างตัวนี้ก็300ถึง500โวลต์นะฮะ ทนองศาความร้อนได้ถึง70นะฮะ ก็กระแสไฟ สายไฟขนาดก็คือเป็น2คูณ 1.5 ตัวนี้ที่ผมใช้แต่ถ้าเราใช้ปลั๊กก็จะเป็น2คูณ 2.5 หรือว่า1คูณ 2.5 นะครับอันนี้ขนาดสายไฟเดี๋ยวเรา ประกอบเนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมสายไฟไว้แล้วเดี๋ยวมาดูว่า จะต่อสายไฟแบบไหนนะครับ เรามาดูก่อนนะครับตัวนี้เป็น L N เดี๋ยวเราเอานี้ก่อนเลยครับ ตัวนี้ต้องเชื่อมหาตัวนี้นะฮะมันไม่ได้ต่อกันนะฮะ ตัวนี้ไขควงขันมันจะเป็นน็อตยึดแบบนี้นะฮะ น็อตยึดแบบนี้ แบบนี้นะฮะเราขันออกมานะจะมีแผ่นเหล็กนิดๆนะฮะ นี่นะฮะแผ่นตัวนี้จะเป็นล็อกสายไฟนะฮะ ขันออกมาก่อนครับคลายลงมา จะไปคลายลงเยอะนะครับตัวนี้อย่าคลายลงเยอะเดี๋ยวมันหลุด ตัวนี้ก็ เห็นไหมฮะ ตัว L นะฮะ ใส่นี้ ก็ ใส่นี่นะฮะ ไขควงขันตัวนี้ก่อนครับ จากนี้เราเหลือไว้ก่อนฮะเดี๋ยวเราจะต้องต่อสายออกไปอีกครับผม อันนี้เป็น นิวตัน นะฮะ N นะฮะไอ้พูดผิดนะฮะ L นะฮะเนี่ย L กับ L เชื่อมตัวนี้มาหาตัวนี้นะฮะ เราขันฝั่งนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ มาเดี๋ยวผมเอาผมแบบผมถนัดหน่อย นี่ผมเตรียมสายไว้แล้วนะฮะ แล้วก็มาต่อตรงนี้ ผมเป็นตัว สลับด้านไว้ครับ นี่คราวนี้นะฮะ นิวตันผมเสียบตรงนี้ ตรวจสายไฟ แน่นนี้ ตรวจสายไฟแน่นหรือยังนะครับ คราวนี้ นิวตันไอตัวสายกราวนะฮะ สายกราวนี่ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ กราวฝั่งนี้จะไม่มีมันจะอยู่ฝั่งนี้ฮะ ที่ผมขันไว้ละ สายกราวนะฮะ ขันให้ตึงมือนะฮะตัวนี้ กาวแน่น ก็เอาสายกราวมาใส่ครับผม กาวนี่ผมเดินไว้นะฮะผมพับสายรอไว้แล้วเมื่อกี้ฮะ แล้วก็ใส่กาวตัวนี้ เห็นไหมฮะ ใส่กาว เนี่ยเราก็พับสายตามขอบนี้เลยนะฮะพับออกมา ก็ถ้างานละเอียดก็จะแบบกว่านี้มากกว่านี้นี่ผมจะงานหยาบหน่อยครับผมอันนี้คือติดตั้งได้แล้ว เก็บได้นะครับตัวนี้เป็นสาย ลายสายที่มีไฟเป็นสีน้ำตาลนะครับวิ่งมาเข้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าเขียนอักษรตัวนี้ว่า N แล้วก็เราจะพ่วงจากตัวนี้ฮะเสียบอีกรูหนึ่ง จะเข้ามาหาตรงนี้ ดูได้จากว่า ตัวที่ตัวนี้มันจะมีเป็น2รูเห็นไหมฮะตัวนี้ นะฮะ2รูมันไว้สำหรับดึงออกไปพ่วงได้นะฮะอย่างตัวนี้ก็มี2รูเห็นไหมฮะนี่มีอีกรูหนึ่ง นะฮะเห็นชัดไหมฮะนี่อีกรูไว้สำหรับพ่วงได้ อันนี้เหมือนกันนี่ยิ่งเห็นชัดเลยนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะตัวนี้พ่วงออกไปตัวนี้นะฮะ แล้วก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็นสาย neutral วิ่งมาปุ๊บเข้ามาตรงนี้นะเข้าตรงนี้ แล้วผมก็จะพ่วงออกมาตรงนี้ ครับผมจากนั้นเป็นสาย กราวนะฮะจะมีหลักเป็นเส้นตรงนี้นะฮะสายกราว ก็กราวก็จะวิ่งออกจากตรงนี้วนมาที่นี่แล้วก็ออกสายตรงนี้มานะครับผม อันนี้ ต้องบอกว่าตัววิชิโน่เนี่ยมันจะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา การต่อก็จะเป็นใช้ขันน็อตแล้วมันจะมีตัวนี้ปิด ตัวนี้ฮะเพราะเราเดินสายเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราตรวจดูสายอะไรเสร็จนะฮะ ปุ๊บเราก็ค่อยเอาตัวนี้ ฮะ ดูร่องให้ตรงตัวนี้ด้วยนะฮะ ไปเลยครับแบบนี้ ตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ดูร่องให้ตรงนะฮะ อย่างเงี้ยผิดต้องหมุนกลับด้านมาทางนี้ นะลุงกาวจะเข้าตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ เข้าตรงนี้ แล้วก็ปิดไป เนี่ยอันนี้คือ การเติมสายตรงนี้จบละครับผม ตอนนี้ผมก็จะลอง ต่อเบรกเกอร์ให้ดู อันนี้ผมมีเบรกเกอร์สำรองไว้นะฮะ เบรกเกอร์เราก็ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมขอเช็คไฟก่อนว่าตัวไหน เป็นลายเป็น neutral นะฮะ มีไฟ ตรง ตัวนี้ยังไม่ขึ้นไว้นะฮะ แล้วเราค่อยจะเดินสาย ตัวนี้ นี่ผมจะลองให้ดูก่อน เดี๋ยวผมลองเช็คไฟให้ดูก่อนนะครับ ไฟมานะครับ ขึ้นเบรกเกอร์เลยปึ๊บ มีไฟนะครับ อันนี้ มีไฟ มีไฟนะครับ โอเคนะครับฝั่งนี้ต้องไม่มีไฟนะครับเสียบไปต้องไม่มีไฟ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องมือที่วัด แสไฟก็ดีนะฮะเราก็ไม่ต้องเจียบนี้เราก็ นี่ฮะ มีไฟเข้าแล้ว ครับ ก็จะง่ายหน่อย ถ้าไม่มีไฟมันก็เนี่ย เดี๋ยวเขาจะไม่มีไฟ มันจะไม่มีไฟ ครับเสร็จแล้วเราก็ เก็บสายให้เรียบร้อยฮะวิธีก็จบแล้วครับตัวเนี้ย เก็บสายดูฝั่งนะครับสายนี้ ตรงนี้เราก็ตัดตามที่เราต้องเอาสายไฟออกนะฮะตัวเนี้ย เราจะตัดว่ามันจะมีร่องบากตัวนี้ฮะบากแบบสายเยอะหน่อยนี้สายน้อยหน่อยนะครับ อันนี้ผมมันจะมี2บากแต่ตัวบากตัวนี้ผมหักออกไปแล้ว มันจะเป็นร่องๆแบบนี้เหมือนกัน ร่องๆแบบนี้ เราก็ ไม่ยากนะตัวนี้ เราใช้ครีมเลยผมก็ใช้ครีมเนี่ยใช้ครีมหักเลยเพราะมันจะมีแค่ พลาสติกตัวนี้ร่องตัวนี้ ไม่ต้องหักเลยเนี่ยฮะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ประกอบ กับสายไฟครับ เราก็ยึดติด ครับประมาณนี้ฮะ เราก็ยึดติดกำแพงไปประมาณนี้ ก็ เป็นไงครับตัวนี้ผมก็มาแนะนำตัวของฮาโก้ ก็จะถามหากันบ่อย ตัวนี้นะฮะถามบ่อยว่าต่อยังไงบางคนก็ซื้อไปคิดว่าตัวนี้เชื่อมกันแล้วก็ ไปลองดู ก็ ใช้ได้ตัวเดียว ก็มาถามว่าทำไมมันไม่ได้ต่อกันเหรือแบบนี้ฮะก็มาถามกันบ่อยตอนนี้ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับผม ครับผม ตัวนี้ การติดตั้งตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะติดตั้งจะเป็นแนวตรงแนวขวางได้นะฮะตัวนี้ฮะก็ใช้ดีตัวนี้ฮะ ทนกระแสไฟได้ถึง16แอมป์สบายๆตัวนี้ฮะ แล้วก็เป็นปลั๊กรุ่นใหม่ที่สวยงามด้วยครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ มีอะไรก็แนะนำเพิ่มเติมกันได้นะครับ ครับผม ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ